คืนนี้กลับไปแล้วอย่าลืมนะลูกนะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันชำระกายสะอาดแล้ว เรานั่งสมาธิต่ออีกสักนิดหน่อย แล้วก็หลับในศูนย์กลางกาย ใครได้ดวงก็หลับกลางดวง ใครได้กายภายในก็หลับอยู่ที่กลางภายกายภายใน ใครเข้าถึงธรรมกายก็หลับอยู่ในกลางธรรมกาย จะได้หลับอย่างเป็นสุข ใจก็บริสุทธิ์ แม้หลับแล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญ ที่ไหลกันอย่างต่อเนื่องทีเดียว ไม่ขาดสายทั้งหลับทั้งตื่น ต้องฉลาดหาบุญอย่างนี้นะลูกนะ เราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมเสมอ มันจะหลับไหลตายไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ บุญนี่แหละจะเป็นที่พึ่ง ใจที่อยู่ตรงกลางกายแม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม ก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ และเป็นการเตรียมพร้อม เมื่อหัวต่อกายมนุษย์กับกายทิพย์หลุดจากกัน ก็กายถูกถอดออกไป มันก็จะได้วูบสว่างเลย มีบุญมีธรรมะเป็นที่พึ่ง และการหลับอย่างมีสติ หลับอยู่ในธรรมะ ในศูนย์กลางกายซึ่งเป็นอู่แห่งทะเลบุญนี้เนี่ย เทวดาที่เขารักษา เขาก็ยกย่องสรรเสริญ ทั้งภูมิเทวาที่อยู่บนพื้นมนุษย์ ลุกขเทวดาที่มีวิมาน อยู่บนยอดไม้นั่น หรืออากาศเทวา มีวิมาน อยู่ในอากาศ นะ พวกพ้องบริวารของมหาราชทั้งสี่ ในชั้นจตุ มหาราชิกาเนี่ย เมื่อท่านมาดู ผ่านมา ท่านก็จะยกมืออนุโมทนาสาธุการ เพราะฉะนั้นลูกทุกคนจะต้องรักตัวเองนะลูกนะ จะต้องปรารถนาให้ตัวเองนี่มีความสุข ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย ถ้ารักตัวเองแล้วต้อง ต้อง ทำตัวของเราให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา โดยการมีศีลมีธรรมอย่างนี้แหละ เกิดมาในชาตินี้ก็จะได้สมหวังกัน สมหวังดังใจ